Superman ภาคล่าสุด เปิดเรื่องมาด้วยโลกที่เริ่มไม่เชื่อมั่นในพลังเหนือมนุษย์ คลาร์ก เคนท์ต้องรับมือกับแรงกดดันจากสื่อ รัฐบาล และแม้แต่ตัวเอง ขณะเดียวกันศัตรูใหม่ที่ชื่อเบรเนียกปรากฏตัวขึ้น พร้อมเป้าหมายในการทำลายโลกและเก็บรวบรวมสติปัญญาของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซูเปอร์แมนต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่เพียงแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่ยังโจมตีจิตใจและความเชื่อของเขา ความขัดแย้งภายในของเขารุนแรงขึ้น เมื่อรู้ว่าโลอิสกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อเปิดโปงองค์กรลับที่เชื่อมโยงกับเบรเนียก ฉากไคลแม็กซ์คือการต่อสู้กลางอวกาศ ที่ซูเปอร์แมนต้องเลือกระหว่างทำลายเทคโนโลยีของเบรเนียก หรือรักษาชีวิตครอบครัวที่เบรเนียกจับไว้เป็นตัวประกัน ตอนจบซูเปอร์แมนตัดสินใจเสียสละบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด และทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ชมว่า ความเป็นฮีโร่แท้จริงคืออะไร บทสรุปนี้อาจเป็นการรีเซ็ตจักรวาล DC ไปในทิศทางใหม่ที่ทุกคนต้องจับตามอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง xStoriesTeller ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องสำคัญ